ร้อย เอ ซี abs ค่ะ รถ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าทะเบียนระงับภาษีกันเกินสามปีท่านใดประมูลได้ แจ้งจดหมายเองนะ มาพร้อมกับ บี เอส ซี ค่ะ ราคาเปิดเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท
หนึ่งแสนบาทเชิญค่ะ
ใช้งานมาหลักพันห้าพันกว่ากิโลถ้ารับได้กดได้
เราได้เปิดราคาได้อะไร
ขอบพระคุณมากค่ะสามศูนย์แปดห้าเปิดราคาขึ้นมาท่านอื่นมีมากกว่าเชิญนะคะสู้ต่อไปต่อกันได้หนึ่งแสนบาทราคาตอนนี้คู่แข่งมีไหมคะหากสู้ต่อเรียนเชิญได้ค่ะหนึ่งแสนบาทราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อกันได้เข้ามาแล้วกดเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเสียดายราคาเปิดนะหนึ่งแสนบาทลูกค้าออนไลน์หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทนับหนึ่งหนึ่งแสนบาทนับสองมากกว่านี้เชิญได้หนึ่งแสนบาทสองพันราคาเปลี่ยนแสนหกพันลูกค้าออนไลน์สู้ต่อกดใหม่แสนสองพันนับหนึ่งแสนสองพันสี่พันราคาไปต่อแสนสี่พันแสนสี่พันนับหนึ่งแสนสี่พันนับสองสู้ได้ตามได้หกพันราคาเปลี่ยนแสนหกพันแสนหกพันนับหนึ่งแสนหกพันนับสองแสนหกพันบาทแปดพันราคาสู้แสนแปดพันแสนพันนับหนึ่งหนึ่งแสนแปดพันนับสองหนึ่งแสนแปดพันบาทราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อกันได้แสนแปดพันออนไลน์ใหม่เลขสามศูนย์หนึ่งแปดห้าไปต่อรีบินะคะหนึ่งศูนย์ราคาไปต่อแสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งสองพันแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองแปดพันไปต่อหนึ่งหนึ่งแปดสองศูนย์แสนสองหมื่นนับหนึ่งแสนสองหมื่นนับสองแสนสองหมื่นราคาตอนนี้สู้ต่อไปได้สองพันราคาไปต่อแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนับสองหนึ่งสองสี่ราคาไปต่อแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับสองมากกว่าราคานี้เชิญได้แสนสองหมื่นสี่พันใหม่เลขสามศูนย์สี่ห้าศูนย์ไปต่อรีบตัดสินใจหกพันราคาเปลี่ยนหนึ่งสองหกแสนสองหมื่นหกพันแปดพันให้ลานค่ะหนึ่งสองแปดลานประมูลแสนสองหมื่นแปดพันให้ลานก่อนหนึ่งสองแปดขานที่ลานว่าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปดแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามศูนย์ราคาไปต่อแสนสองหมื่นสองพันราคาสู้หนึ่งสามสองสี่พันให้ลานแสนสองหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันบาทที่ลานประมูลสู้ต่อไปต่อกันได้หกพันแปดพันราคาเปลี่ยนหนึ่งแสนแปดราคาไปต่อแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนแสนสี่หมื่นแสนสี่หมื่นนับหนึ่งแสนสี่หมื่นนับสองมากกว่านี้เชิญได้แสนสี่หมื่นออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สี่ห้าศูนย์ไปต่อไปต่อกันได้สู้ได้ตามได้นะหนึ่งแสนสี่หมื่นออนไลน์สามศูนย์สี่ห้าศูนย์แสนสี่หมื่นบาท
นับหนึ่งค่ะนับสอง นับหนึ่งค่ะนับ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่งค่ะ นับหนึ่งค่ะนับสอง นับหนึ่ง นับ นับหนึ่ง นับสองอะไร นับหนึ่งค่ะนับสอง นับหนึ่งค่ะ นับสอง นับหนึ่งค่ะนับสอง เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งค่ะนับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งค่ะนับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สองพันนะคะเปลี่ยนรีบกดเข้ามานะคะจะพลาดโอกาสนะแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันนับสองหากสู้ต่อรีบตัดสินใจแสนสี่หมื่นสองพันหมายเลขสามศูนย์เก้าไปต่อกดหมายสี่พันนะคะศูนย์หนึ่งสี่สี่แสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองแสนสี่หมื่นสี่พันนะคะตอนนี้สู้ต่อไปต่อกันได้แสนสี่หมื่นสี่พันหมายเลขสามศูนย์สี่ห้าศูนย์ไปต่อรีบกดเข้ามานะคะหกพันไปต่อแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนับสองสู้ได้ตามนายได้มากกว่าเชิญค่ะแสนสี่หมื่นหกพันหมายเลขแปดแปดนะคะศูนย์หนึ่งสี่แปดห้าศูนย์ไหมคะอีกสมัยหนึ่งถ้าได้กดเลยค่ะหนึ่งสี่แปดแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองสู้ต่อไปต่อกันได้แสนสี่หมื่นแปดพันหมายเลขสามศูนย์สี่ห้าศูนย์สู้ต่อไปต่อนั้นหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทสามศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ไปต่อแสนน้ำหมื่นนับหนึ่งแสนน้ำหมื่นนับสองมากกว่าแสนห้าเชิญได้สู้ต่อไปต่อกันได้แสนน้ำหมื่นหมายเลขสามศูนย์เก้าไปต่อรีบกดนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนับ
อะไร นับหนึ่งค่ะนับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งค่ะ นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งค่ะนับสอง
สองพัน
อะไร
ให้ไวนะออนไลน์แสนน้ำหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนน้ำหมื่นสองพันนับสองแสนน้ำหมื่นสองพันสู้ต่อกดใหม่แสนน้ำหมื่นสองพันหมายเลขสามศูนย์สี่ห้าศูนย์ไปต่อกดใหม่นะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาทนับ
นับหนึ่งค่ะนับสอง
สามขาย
ตกลงขายที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ สามศูนย์สี่ห้าศูนย์ สามศูนย์สี่ห้าศูนย์ ประมูลได้ไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ